สวัสดีครับนะผมนายธีรวัฒน์เพ็งสืบนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านโรงสูบตำบลเกาะตาลอำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรประวัติความเป็นมาของหมู่หนึ่งบ้านโรงสูบ เดิมหมู่หนึ่งบ้านโรงสูบนะชื่อหมู่บ้านวังคนทีนะโดยมีนายกรพจเถื่อนนะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกโดยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อหมู่บ้านนะนายกรพจเถื่อนมีสถานีสูบน้ำด้วยน้ำมันดีเซลซึ่งให้พี่น้องประชาชนได้ทำการเกษตรนะในพื้นที่จำนวนประมาณ 200 กว่าไร่นะต่อมานะในส่วนของตำบลเกาะตาลนะที่ถูกแบ่งออกมาจากเขตพื้นที่ของหมู่ 6 ตำบลแสนตอนะตำบลเกาะตาลก็มีอยู่ 8 หมู่ มีกำนันโยธินเมธีวรคุณนะเป็นกำนันตำบลเกาะตาลเป็นคนแรกนะต่อมาในกร พจเถื่อนนะก็ได้เสียชีวิตลงนะได้มีการสืบทอดในเรื่องของผู้ใหญ่บ้านจนมาถึงผมนายธีรวัฒน์เพ็งสืบนะผู้ใหญ่บ้านณปัจจุบัน ลักษณะทั่วไปของหมู่บ้านโรงสูบนะพื้นที่มีทั้งหมดจำนวน 3,200 ไร่ โดยมีพื้นที่เกือบทั้งหมดเป็นที่ราบลุ่มและบางแห่งมีน้ำท่วมขังทำให้เกิดอุทกภัยบ่อยครั้ง มีจำนวนประชากรทั้งหมด 147 ครัวเรือนจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 383 คน แยกเป็นชาย 185 คน เป็นหญิง 198 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดอยู่แห่งหนึ่ง คือวัดพรหมรังสีญาณวโร บ้านโรงสูบหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะตาล ตั้งอยู่ทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอขาณุวรลักษบุรี เป็นระยะทางห่างประมาณ 12 กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดระยะทางประมาณ 65 กิโลเมตร มีอาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับตำบลแม่ราชอำเภอคลองขลุง ทิศใต้ติดกับหมู่ที่ 2 บ้านเกาะตาล ตำบลเกาะตาล ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำปิง ทิศตะวันตกติดกับหมู่ 8 บ้านหนองขาม ตำบลเกาะตาล การประกอบอาชีพของราษฎรบ้านโรงสูบเนื่องจากพื้นที่เกือบทั้งหมดเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะมีน้ำท่วมขัง การประกอบอาชีพของราษฎรทั้งหมดจึงมีความเกี่ยวข้องกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การรับจ้าง การค้าขาย ประเพณีวัฒนธรรม ที่ชาวบ้านโรงสูบยึดถือและปฏิบัติกันมาอย่างช้านานนะก็คือหนึ่งในเรื่องของการตักบาตรเทโวโรหณะ 2ประเพณี ลอยกระทง 3ประเพณีงานบุญประจำปีของพี่น้องประชาชนในหมู่หนึ่งบ้านโรงสูบนะการปกครองในหมู่บ้านนะประชาชนในเขตพื้นที่หมู่บ้านโรงสูบตำบลเกาะตาล นะจะอยู่ร่วมกันในลักษณะเครือญาติมีการแบ่งคุ้ม แบ่งหน้าที่รับผิดชอบของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างชัดเจน ในส่วนของกิจกรรมหมู่บ้านโรงสูบ ภายในหมู่บ้านโรงสูบมีกิจกรรมของกองทุนต่างๆ ซึ่งมุ่งเน้นให้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตัวเองและพึ่งพาซึ่งกันและกันนะส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร สำหรับกิจกรรมในหมู่บ้านมีจำนวนมากมาย เช่น กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโรงสูบ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโรงสูบ กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านโรงสูบ กลุ่มสวัสดิการกองทุนผู้สูงอายุและผู้พิการ กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของนายโฉมเจริญรส